ครับ วันนี้จะมาอธิบายนะครับ จุดเช็คน้ำมันเครื่องและจุดเติมนะครับ จุดถ่ายนะครับ น้ำมันเครื่องของตัว X400 นะครับ จุดเช็คนะครับ ด้านอาจ จะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะครับ จะอยู่ช่วงพักเท้านี่ครับ ด้านซ้ายนี่เลยนะครับ จุดเช็คนะครับ จะมีคำว่าเนี่ยครับจะมีพลาสติกครอบสีดำอยู่ด้านข้างครับ จะมีชิ้นเล็กๆตรงนี้ที่เป็นชิ้นแยกอยู่ให้ ดึงเข้าหาตัวนะครับ แล้วก็ดึงถอยหลัง นะครับ วิธีเปิดนะครับ มันจะมีสลักล็อกอยู่ ครับพอเปิดมานะครับ จะมาเจอนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดเติมน้ำมันเครื่องและจุดเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนตัวกรองน้ำมันเครื่องจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ จะมีน็อต3ตัวยึดอยู่ เวลาเปลี่ยนถ่ายของเหลวก็คือต้องเปลี่ยนใต้กรองด้วยนะครับ ในรถในตัว X400 เนี่ยระดับน้ำมันในการเติมนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 2.6 นะครับเผื่อกรองด้วยให้เติม 2.8 นะครับ ส่วนจุดถ่ายนะครับ จุดถ่ายน้ำมันเครื่องของ รถรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ใต้ท้องรถนะครับ จะอยู่ใต้นี้เลยนะครับ มองไปจะเห็นนะครับ จะเป็นน็อตเบอร์ 17 ตัวนี้นะครับ จะเป็นจุดถ่ายของเหลวนะครับ ต่อมานะครับผม ต่อมานะครับ เรามาดูที่ เฟืองท้ายลูกหน้าและลูกหลังอ้อในรุ่นนี้น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อยู่ห้องเดียวกันนะครับ ก็คือเติมน้ำมันเครื่องที่ 2.8 เนี่ยก็คือใช้รวมกันกับตัวน้ำมันเกียร์อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้อง ซื้อน้ำมันเกียร์มาเติมเพิ่มนะครับ อันนี้ใช้ด้วยกันอยู่แล้วเป็นห้องเดียวกัน นะครับ ในส่วนของตัวเฟืองท้ายหน้าหลังนะครับ เฟืองท้ายหน้าหลังเนี่ย เรามาดูที่ด้านหลังก่อนนะครับ เฟืองท้ายด้านหลังจะมีจุดเติมกับจุดถ่ายเหมือนกันนะครับ จุดเติม จะเป็นน็อตเบอร์ 14 นะครับ จะเห็นเลยตรงนี้ นะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ จุดเติมนะครับ ส่วนจุดถ่ายนะครับ จุดถ่ายจะอยู่ใต้ท้องเหมือนกัน จุดถ่ายจะเป็น น็อตหัวหกเหลี่ยมนะครับ นี่นะครับน็อตหัวหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ จุดถ่าย ปริมาณในการเติมนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายลูกหลังเนี่ย ตัวเนี้ยจะเติมอยู่ประมาณ200 ถึง 220 ml นะครับ โดยปริมาณนะครับ ต่อมานะครับ ด้านหน้านะครับเฟืองท้ายด้านหน้าก็จะทำ จุดถ่ายกับจุดเติมก็จะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเติมนะครับ จุดเติมจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นน็อตใช้หกเหลี่ยมในการขันเติมนะครับ ส่วนจุดถ่ายก็จะอยู่ บริเวณใต้ล่างเหมือนกัน นะครับ จุดถ่าย นะครับจะเป็น น็อตหัวหกเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ จุดถ่าย ด้านล่าง ส่วนลูกหน้าเนี่ย ปริมาณในการเติมนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 180 ถึง 200 ml นะครับ ด้านหน้าจะเติมน้อยกว่านิดนึง ครับส่วน เบอร์น้ำมันเครื่องนะครับเบอร์น้ำมันเครื่องที่ใช้เติมเนี่ยจะเป็น น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะครับ 100% แล้วแต่ยี่ห้อเลือกได้เลยตัวนี้จะใช้ เบอร์น้ำมันก็คือ 10W40 นะครับเบอร์น้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนน้ำมันเฟืองท้ายหน้าหลังเนี่ยทั้งลูกหน้าและลูกหลังเนี่ยจะใช้เป็นเบอร์ 80-90 นะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ จุดเช็ค กรองอากาศกรองอากาศให้เปิดใต้เบาะมานะครับจะเจอกรองอากาศกรองอากาศจะอยู่ตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับสามารถ แกะออกได้เลยนะครับแกะตรงนี้แล้วก็จะมีน็อตเกลียวปล่อย นะครับอยู่2ตัวล็อกอยู่ ถอดน็อตเกลียวปล่อยปุ๊บยกฝาขึ้นมาก็จะเจอไส้กรองไส้กรองจะเป็นไส้กรองด้านในจะมีกรองกระดาษและฟองน้ำคลุมอยู่ ฟองน้ำสามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดเป่าให้แห้งนะครับส่วนไส้กรองกระดาษล้างไม่ได้ก็คือได้แต่เป่าลมอย่างเดียว นะครับเนี่ยวิธีเช็คเบื้องต้น ดูแลการดูแลรักษาเบื้องต้นทั้งตัวกรองอากาศและมันเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัว X400 ครับผม